กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะกับผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนนะครับต้องกราบขออภัยเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะฮะช่วงนี้ก็ห่างเหินกันไปนิดหน่อยนะครับก็มีภารกิจส่วนใหญ่ก็เป็นงานสีดำนะฮะช่วงนี้นี่นะครับคุณยายข้างบ้านนะครับคุณ ยายของเพื่อนสมาชิกเราเองนะครับที่ ได้ เสียชีวิตลงก็เลยมีภารกิจต้องไปฟังพระสวดก็เลยไม่ได้ไลฟ์เลยนะครับเมื่อวานว่าจะไลฟ์สดก็เข้ากรุงเทพอีกนะครับไปที่เวสเกตนะครับก็ นัดกับเพื่อนสมาชิกไว้นะครับแล้วก็นำพระเครื่องไปส่งนะครับวันนี้นี่ก็กำลังเตรียมตัวอีกนะฮะกำลังเตรียมตัวที่จะไปวัดรางหมันนะครับเพราะว่าวันนี้ก็มี งานที่วัดนะครับก็คือ อมีงาน อะไรนะ หม่อมหม่อม พระ สิรินาถท่านจะมา ถวายพระไตรนะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวสักบ่ายสามนะฮะผมก็ต้องไปนะครับไป ร่วมนะครับใน ในการรับนะครับ ที่วัดไปร่วมกับทางวัดนะครับ วันนี้ก็เลย มาที่ ร้านนะครับมาที่ร้านก็มาดูความเรียบร้อยของร้านนะครับแล้วก็ ก็เลยเนี่ยมาไลฟ์สดให้เพื่อนสมาชิกนะครับได้ชมวัตถุมงคลของหลวงปู่ว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยได้ชมนะว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เอามาส่วนหนึ่งนะครับยังไม่หมดเดี๋ยวก็ต้องนำออกมาเรียงให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้นี่ เรื่องของร้านนี่ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือแต่ปิดกระจกด้านข้างนะฮะของตู้ตรงตรงอื่นก็หมดแล้วก็เหลือตรงนี้ก็ ก็จะเรียบร้อยแล้วนะฮะและแม้แต่ตู้โชว์ก็เหลือกระจกที่ว่าต้องตัดเป็น เป็นแผ่นๆแล้วมาวางแล้วก็จะได้เรียงนะครับก็จะได้ เห็นความสวยงามของร้านนี้ขึ้นมาทันทีนะครับ เดี๋ยววัตถุมงคลผมนำมาให้เพื่อนสมาชิกได้ชมคร่าวๆก่อนนะครับว่า มีอะไรบ้างอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะ ส่องจากตู้ให้ให้ชมนะฮะสมาชิกนะครับร้านพระเครื่องนะอาจารย์ป๊อป เกษตรกำแสนเนี่ยมอเกษตรกำแสนอยู่ตรงไหนเนี่ยก็คือเลยมอเกษตรมาทางวิ่งมาทางพนมทวนนะฮะพอเลยมอเกษตรปั๊บมันก็จะเจอทางรถไฟ พอเจอทางรถไฟเสร็จมันก็จะเลยเกาะกลางมาก็เลี้ยวสี่สิบห้าองศานะครับก็จะเจอร้านผมแล้วร้านอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแสนเดี๋ยวพาเพื่อนสมาชิกชมนะฮะมีเหรียญอะไรบ้างโอ้เยอะอะบอกไว้เลยเยอะมากนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ส่วนตู้นู้นนี่ตู้แบบ อีกสองตู้อันนั้นยังไม่เรียบร้อยยังไม่ได้จัดยังไม่ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวชมให้เพื่อนสมาชิกได้ชมตู้นี้ก่อนนะครับมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวชมกันครับ อ่าอันนี้ก็เป็นตู้ที่หนึ่งนะครับตู้ที่หนึ่งเนี่ยก็ ประกอบไปด้วยวัตถุมงคลเนี่ยโอ้โหหลายรุ่นบอกไว้เลยครับเพื่อนสมาชิกหลายรุ่นมากอันนี้เห็นแรกๆเนี่ยนะตรงนี้ก็จะเป็น เพชรกับอายุยืนนะครับอันนี้ก็เฮงๆรวยๆเนื้อ เนื้อทองแดงนะครับอันนี้เนื้อฝาบาทนะครับอย่างเงี้ยก็จะเปิดไว้ อันนี้ก็ถ้าเลี่ยมเงินแล้วเนี่ยก็จะเปิดไว้อยู่ที่ เก้าพัน บาท อันนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ ราบผลคูณทวีนะฮะเนื้อเงินนี่ก็จะอยู่ องค์ละ เจ็ดพัน บาทนะครับอันนี้เหรียญแจกทาน นะฮะเหรียญแจกทานนี่ รูปลักษณ์จะเหมือนหลวงพ่อเดิมนะครับสไตล์เนี่ยจะเหมือนหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็อันนี้อันนี้ก็ตกอยู่ประมาณ ตกอยู่ประมาณเหรียญละ เจ็ดพัน บาทพร้อมเลี่ยมเงินนะครับ นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น เหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์เนื้อเงินนะครับจะอยู่เหรียญละ ห้าพัน บาทแล้วก็โอ้อันนี้หายาก นะครับรอสามพี่น้องนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อสตะโลหะนะฮะเปิดไว้องค์ละ หกพัน บาทนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นหล่อปั๊มสะดุ้งกลับนะครับจะองค์ละ หล่อปั๊มสะดุ้งกลับเนี่ยจะอยู่องค์ละ สองพัน บาทนะครับ นะแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกเนื้อ อู อูเงินกับเนื้อทองระฆังพวกนี้จะอยู่ประมาณองค์ละ สี่พัน กับ สี่พันห้าร้อย นะครับ ส่วนสี่องค์นี้ที่เพื่อนสมาชิกเห็นสามองค์นี้จะเป็นเนื้อนวะฐานสูง อันนี้สร้างสองร้อยกว่าองค์นะครับเปิดไว้ที่องค์ละ สองหมื่น นะครับส่วนเนื้อเงินเนี่ยเปิดไว้ที่ สี่หมื่น นะครับ อันนี้เหรียญปลอดภัย นะครับเหรียญปลอดภัยนี่จะเหรียญละ เหรียญปลอดภัยนี่จะเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปิดตานะครับปิดตาองค์เล็ก ก็อยู่ประมาณองค์ละ ห้าร้อยหกร้อยบาทนะครับอันนี้จะเป็นเม็ดแตง นะครับเม็ดแตงนี่องค์ละสอง สองร้อยห้าสิบบาทนะ นะครับท้าวเวสสุวรรณนี่ก็ห้าร้อยนะครับปิดตา สีน้ำตาลสีขาวอันนี้จะองค์ละพันนะครับถ้าสีดำนี่ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่อันนี้ไม่มีตะกรุดนะ อันนี้ไม่มีตะกรุด แล้วก็จะเป็น ข้าวหลามตัดข้าวหลามตัดเนื้อทองแดงก็อยู่ประมาณพันหนึ่งฝาบาทก็ประมาณ พันห้าประมาณนั้นนะครับเนื้อเงินนี่ก็อยู่ประมาณ ห้าพันนะครับพวกข้าวหลามตัดเนี่ย นะครับขยับมาเรื่อยอันนี้ อันนี้เปิดโลกนะเลี่ยมเงินแล้ว นะครับอันนี้ราคา สองพันห้าร้อย บาทอันนี้เช่ากับมาอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหรียญปลอดภัยนะอ่าอันนี้ เหรียญอ่า อันนี้จะเหรียญ บริบูรณ์ทรัพย์นะฮะบริบูรณ์ทรัพย์คู่นี้จะพันสองนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้าเป็นองค์ละทองแดงหกร้อยฝาบาท พันหนึ่งนะครับอันนี้ เพชรกับอายุยืนเนื้อทองแดงอันนี้ก็ สองพัน บาทนะครับ อันนี้ ร้อยปีร้อยปี สารนะฮะร้อยปีสารเนี่ยร้อยปีสารก็จะอยู่ประมาณอันนี้เนื้ออะไรเนี่ยเนื้ออันนี้เนื้อตะกั่ว นี่ฝาบาทฝาบาทก็จะมีคราบหน่อยคราบตรงนี้มีคราบนิดนึงนะครับฝาบาทก็อยู่ประมาณสัก องค์เนี้ยสองพันห้านะครับเพราะว่ามันมีคราบคราบแดงๆหน่อย นะครับ นะถ้าปกติก็จะอยู่ประมาณ สามพัน นะครับ ถ้าอย่างนี้ก็ สี่พัน เนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่ว แล้วก็มีเหรียญ บริบูรณ์ทรัพย์นี่ สี่พัน นะ แล้วก็ ร่มเย็นเนี่ยร่มเย็นจะอยู่แปดร้อยนะครับอันนี้ ปกจ้อยนะปกจ้อยนี่สามร้อยถ้าไม่เลี่ยมนี่สองร้อยนะ นะครับนะอันนี้หันข้างหันข้างนี่อยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ประมาณนั้นนะครับ ส่วนถาดนี้ก็จะเป็นหลักๆแล้วก็จะเป็น อันนี้พิทักษ์แดนใต้เนื้อเงินนะหายากเนื้อเงินนี่หายากมาก นะครับ เนื้อเงินนี่ก็ห้าหมื่นนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเพชรกับ เนื้อนวะ number สิบสามนะศิษย์สร้างถวายอันนี้ก็สองหมื่นนะครับอันนี้ ใบสาเก นะสาเกนี่ก็หนึ่งหมื่นแล้วก็ปิดตาเนื้อดำองค์เล็กนะครับ นะครับอันนี้ก็องค์ละสอง สองพันนะครับแล้วก็ใบขี้เหล็กห้าสี่ใบขี้เหล็กห้าสี่สวยๆนะองค์ละสองหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับเลี่ยมแล้วก็จะมี คงกระพันไข่ใหญ่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับค่าทองนี่ก็จะหมื่นสี่แล้วนะครับพระก็ประมาณหมื่นอันนี้ทองคำห้า ห่วงห่วงเชื่อมนะครับ number หนึ่งเก้าห้า อันนี้ป ปลดหนี้ อันนี้นอกสายนะฮะหลวงปู่หลิวนะฮะปลดหนี้ปีสามหกนะครับ นะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อะไรเนาะหลวงพ่อโตวัดบางอะไรนะบางกะทิงหรืออะไร นะครับอันนี้ก็ ต้องต้องมาชมนะฮะอันนี้บอกไว้เลยสวยแล้วก็จะเป็นใบขี้เหล็กห้าหกอันนี้สองหมื่นสองหมื่นสองนะครับ นะแล้วก็จะเป็น รับผลคุณทวีนะครับอันนี้ก็ตกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็มาอันนี้ขายไปแล้วนะฮะมีเพื่อนสมาชิกเช่าไปแล้ว ก็เป็นเหรียญสามแปดนะครับเหรียญสามแปดสวยๆอย่างเงี้ยองค์ละ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี่ก็จะเป็นห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมนี้องค์ละหมื่นนะแล้วก็มี พญาครุฑนะฮะเนี่ยองค์ละ สองพัน บาทอันนี้จะเป็นเสมารุ่นแรกนะครับองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับองค์ละพันอันนี้ อันนี้โภคทรัพย์องค์ละหกร้อยนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็น เหรียญกันภัยนะกันภัยนี่ก็เปิดไว้ที่ สี่พันหนึ่งร้อย บาทพร้อมเลี่ยมอย่างนี้นะครับ นะอันนี้ก็เป็นฝาบาทรับผลนะครับ สองพันแปดร้อย บาทส่วนอันนี้ก็จะเป็น เจ้าสัวลงยาเนื้อทองฝาบาทนี่ สี่พันห้าร้อย บาทนวะนี่ หกพันห้าร้อย พร้อมเลี่ยมกรอบเงินนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเงิน แปดพัน นะครับอันนี้หล่อปั๊มนะครับแต่ยังไม่ได้เลี่ยมเดี๋ยวต้องส่งเลี่ยมนะครับแล้วก็จะเป็นพวกรากผลคูณทวี นะครับเนี่ยก็ตกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ลายเซ็นนี่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แล้วก็อันนี้สวยนะอันนี้บอกไว้เลยร่มเย็นนี้สวยมากเนื้อเงินนี่สวยมากนะครับ ร่มเย็นนี่ตกที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับองค์ละ หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วก็จะมีเหรียญปีห้าสี่เก้าหน้าอย่างเงี้ยครับนี่นี่คือที่ร้านเพื่อนสมาชิกต้องเข้ามาชมนะฮะบอกไว้เลยเนี่ยเข้ามาชม นะครับอันนี้ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับเพื่อนสมาชิกอันนี้กรรมการนะฮะกรรมการ นะฮะกรรมการเลี่ยมแล้วนะครับ นะเพื่อนสมาชิกต้องเข้ามาชมแล้ว นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเม็ดแตงนะครับหลังยันสวนนะครับ แล้วก็มาตู้นี้ตู้นี้ก็จะเป็นโอ้โหหลักนิดนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดทองคำนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยฮะชุดทองคำ เจริญพรบนนะฮะชุดทองคำเจริญพรบนนี่สามชุดนะครับ สามชุดนี้นะฮะชุดทองคำแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุด ทองคำเหมือนกันแต่เป็นรุ่น เฮงเฮงรวยรวยสองนะครับอันนี้ เฉพาะตู้นี้ก็ล้านกว่าบาทแล้วครับนี่นะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่นี่ก็สี่ชุดนี้ก็ จะเจ็ดแสนแล้วนะครับและตอนนี้นี่เจริญพรนี่ชุดหนึ่งนี่ก็ต้องว่ากันนู่นแล้วฮะ ไม่ต่ำกว่าสองแสนแล้วนะครับชุดนี้ นะครับนี่เฉพาะแถวนี้ก็ล้านกว่าบาทแล้วครับเพื่อนสมาชิก แล้วก็มีเหรียญสามแปดนะครับสามแปดเลี่ยมทอง อันนี้นี่แบบหลักแบบ มีทั้งประกวดได้ที่หนึ่งบ้างที่สองบ้างนะครับหลักๆนั่นเลยแล้วก็สี่เจ็ดนะครับมีสามแปดเนื้อเงินด้วยนะครับอันนี้ก็สองแสนอัพนะครับนะครับ แล้วก็จะมีใบขี้เหล็กนวะเนี่ยเพื่อนสมาชิกต้องมาชมนะแล้วก็ เจริญพรนะครับเนื้อเงินนะครับอันนี้อันนี้เพิ่ง อันนี้ของลูกศิษย์นะครับไปประกวด ได้ที่หนึ่งมา ที่ไหนนะกอบกุลตลาดกอบกุลนะครับนี่ นะครับ นี่ อันนี้ก็ เป็นทั้งพระหลักพระย่อยอันนี้ก็เป็นพระย่อยนะครับพระย่อยบ้างหลักบ้างนะครับนี่ นะครับ เพื่อนสมาชิกจะได้เห็นนะครับ แต่ข้างหน้านี้ยังไม่เรียบร้อยนะฮะข้างหน้านี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่อยู่ในร้านนะครับในร้านพระเครื่องของผมเองแล้วก็จะมีอีกสองตู้อันนั้นยังไม่ได้จัดนะเดี๋ยวให้ชมเพราะว่า ช่างเพิ่ง ช่างเพิ่งจะทำเสร็จเมื่อวานส่วนหนึ่งแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยังนะฮะอันนี้สองตู้นี้ยังไม่ได้จัดนะครับ นะครับสองตู้นั้นเนี่ยก็จะเป็นแบบพระ พระหลักร้อยบ้าง ถึงหลักพันอะไรบ้างพวกนั้นจะอยู่ตรงนั้นนะครับหลักร้อยหลักพันเป็นเป็นเป็นพระผงบ้างนะครับแล้วก็จะเป็นที่ตั้งใจนะหมายถึงว่าเป็นพระผง นะครับแล้วก็เป็นพระเหรียญที่ราคาหลักร้อยอะไรพวกนี้นะครับก็จะอยู่ในนั้น ส่วนหนึ่งนะครับหลักพันพระพันอะไรเงี้ยส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ส่วนใหญ่ในตู้นี้ก็จะพยายามเน้นเป็น เขาเรียกว่าอาจจะเป็นเนื้อเงินเพราะว่าเนื้อเงินมีเยอะนะฮะก็จะต้องเอามาเรียงสวยๆนะครับ ตอนนี้ที่ร้านก็พร้อมบริการแล้วเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือช่างก็กลับมาแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่ ซื้อกระจกที่ว่าช่างต้องไปตัดกระจกมาเป็นชั้นวางให้ครับแล้วก็มีกระจกที่ปิดตู้ให้อีกแค่นั้นเองนะครับเพื่อนสมาชิกท่านใดว่างนะหรือผ่านมาทางนี้นะฮะก็เรียนเชิญได้นะครับที่ร้านอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนนะครับวันนี้นี่เมื่อกี้นี้แหม พอดีไลฟ์ช้าไปนิดหนึ่งนะครับก็มีเพื่อนสมาชิกเนี่ยเข้ามานะครับที่ร้านนะครับตอนกลางวันก็จะมี มิ้นท์กำแสนนะครับเป็นคนดูแลเรื่องของร้านพระเครื่องนะครับส่วนตัวผมเองก็จะมานู่นแล้วประมาณสัก สี่โมงเย็นครึ่งสี่โมงครึ่งหรือห้าโมงเย็นเนี่ยโดยประมาณนะครับก็จะมาที่ร้านนะครับส่วนเสาร์อาทิตย์ก็เจอที่วัดแล้วก็เจอที่นี่นะครับนะเพื่อนสมาชิกท่านใดว่างก็มาเจอเจอกันนะครับ วันนี้นะครับก็ขออนุญาตนะครับแนะนำร้านไปส่วนหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะถ่ายทอดให้เพื่อนสมาชิกได้ชมต่อไปก็จะมาไลฟ์สดที่นี่ได้นะครับเหลือแต่อินเทอร์เน็ตที่เสียตังค์ไปแล้วแต่ว่าเขายังไม่มาติดให้เรียบร้อยแค่นั้นเองเพราะว่าใช้เน็ตอันนี้มันจะสะดุดนิดหนึ่งนะครับก็จะใช้เน็ตที่เป็น ไวไฟ ตอนนี้ก็สั่งไปแล้วเหลือแต่เขามาติดให้นะครับนะ ก็เพื่อนสมาชิกท่านใดว่างก็มาครับมาชมกันมาคุยกันนะครับส่วนเพื่อนสมาชิกหลายท่านจะถามว่าทำบุญร้านเมื่อไหร่ก็คงเป็น ปีหน้านะครับปีหน้า นะครับ ให้ร้านเสร็จสมบูรณ์สมบูรณ์ก่อนพร้อมทุกอย่างแล้วก็ค่อยทำบุญร้านเพราะยังไงคนไทยเราก็ต้องทำบุญร้านอยู่แล้วนะครับปีใหม่มีอะไรเป็นของที่ระลึกนะครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยว ดูรายการพิเศษให้แล้วกันนะครับอาจจะ เช่น วัตถุมงคลพันหนึ่งอาจจะให้เช่าสักเจ็ดร้อยอะไรเงี้ยนะครับหรือไม่ก็เดี๋ยวไปดูปฏิทินของวัดก่อนนะครับว่าอย่างไรเดี๋ยวดูอีกทีนะฮะพอดีช่วงนี้บอกเลยอาทิตย์นี้นี่ตั้งแต่ผ่านมา เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคือวันธรรมดานี่นะฮะวันธรรมดานี่ ยังไม่ได้เข้าวัดเลยนะฮะเนี่ยสี่วันแล้วนะครับแต่วันนี้กำลังจะไปนะครับวันนี้นะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ยังคงให้ความสนับสนุนนะครับตอนนี้นี่ถ้าเกิดมาดู ดูรายการของผมอาจจะมีเรื่องของ เรื่องของการโฆษณาบ้างอันนี้ก็คือการทำรายได้จาก YouTube นะครับตัวผมเองจะได้จากการที่ท่านสมาชิกมาชมเนี่ยก็คือการดูโฆษณา นะครับก็คือถ้ามีโฆษณาเพื่อนสมาชิกก็ไม่ต้องข้ามนะครับอันนี้ย้ำนะฮะขอย้ำเลยว่าไม่ต้องข้ามก็ปล่อยให้มันเล่นจนจบนะครับนะครับเพื่อนสมาชิกก็ไม่ต้องฟังก็ได้ครับถึงเวลาก็ค่อยมาฟังผมต่ออย่างเงี้ยครับนะฮะก็จะได้จากตรงนี้นะครับวันนี้เปิดไปดูแย้มๆก็จะเห็นอยู่ประมาณสักสิบสองเหรียญประมาณนั้นสิบกว่าเหรียญแล้วนะ นะครับก็ ก็ถือว่าได้ฟรีนะเพื่อนสมาชิกไม่เป็นไรนะฮะตรงนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะฮะเดี๋ยวค่ำคืนนี้นะฮะคงได้เจอกันนะฮะการไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งว่า ได้เหรียญอะไรมาบ้างแต่จริงก็เป็นเหรียญแบบ ทั่วๆไปแหละเสาห้าบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับอย่างที่ไปเจอเพื่อนสมาชิกมาเมื่อวานนี้นะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามาติดตามครับสวัสดีครับ